สวัสดีค่ะคนชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำนะจ๊ะคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ เป็นช่วงเวลาระหว่างวันที่หนึ่งถึงเก้ามีนาคมนะคะ เอาล่ะคิมมาช้ามากอย่างที่บอกว่าสายชิลนะคะสายชิลค่ะมาวันที่ห้านะคะ ลาปักมีถึงวันที่เก้ากูมาแค่สี่วันที่เหลือ แต่กูก็ยังมานะคะ ตามนั้นเลยนะจ๊ะ เอาละค่ะคนชาวธาตุน้ำจ๋านะคะ ไอ ดี ไลน์คิมนะคะ อยู่ที่บนจอเลยค่ะสำหรับดูดวงแบบส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะจ๊ะ เอาละค่ะมาดูกันว่าชาวธาตุน้ำความรักความสัมพันธ์คุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไปนะจ๊ะ เอาล่ะมาดูกันนะคะ เรื่องราวสลับกันได้คุณก็ไปสลับกันเองนะจ๊ะ มาชาวธาตุน้ำขอดูหน่อยสิว่าที่ผ่านมาเป็นเช่นไรค่ะ ใบแรกจ้ะ คุณได้ Knight of Pentacle เลยค่ะนะคะ Knight of Pentacle ค่ะนะคะ ได้สี่ถ้วยค่ะ ได้สี่ไม้เท้าค่ะ ได้ Queen of Swords นะคะนะคะ แล้วก็ได้สิบเหรียญค่ะ ได้ Knight of Wands คิมมองนะ คนชาวธาตุน้ำนะ คุณอยากจะไปหาใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มีความมุ่งมั่นแน่วแน่มากๆเลยค่ะนะคะ นะ เดี๋ยวค่อยมาอ่านกัน ไม่ใช่ถามว่ามันเป็นไพ่ที่ดีไหม มันเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่มันมีอะไรที่หนึ่งมันติดอยู่นิดนึง เดี๋ยวคิมค่อยมาขยายตรงนี้นะจ๊ะ เอาล่ะมา ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะ มาดูว่าที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร แล้วเราค่อยมาอ่านแบบเต็มๆกัน หกไม้เท้าค่ะนะคะหกดาบค่ะ อือฮึสิบเหรียญค่ะ อืม Knight of Cup The Lover แล้วก็เป็น Chariot เอาล่ะค่ะ คิมกำลังมองแบบนี้ขอขยายไว้ตรงนี้ค่ะ นั่นได้ The Moon นะคะ เอาล่ะคนชาวธาตุน้ำคิมมองว่าตัวคุณนะคะกำลังเหมือนกับว่าอยากจะไปหาใครคนใดคนหนึ่งหรือคุณมีแผนในใจสำหรับการเดินทาง หรือการที่จะไปหาไปมาหาสู่ใครคนใดคนหนึ่งแบบนั้นค่ะ คุณพยายามคิดหลายๆครั้งนะคะว่าจะทำยังไงที่ได้ไป หรือจะทำยังไงที่เราจะได้เจอกันให้ไวที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะนะแต่ทีนี้ มันมีสี่ถ้วยคือการที่คิดยิ่งคิดเท่าไหร่คุณก็รู้สึกยิ่งคุณเบื่อความสถานะของตัวเอง สถานะความสัมพันธ์หรือคนอีกฝั่งคนอีกฝั่งนึงที่คุณรู้สึกว่าทำไมเขาดูไม่พยายามเหมือนกูเลยอะไรแบบนั้นนะคะคิมเห็นว่าคุณได้ Queen of Swords แสดงว่าการกระทำของอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างจะกระทบใจของคุณโดยตรงนะคะอาจจะเป็นการที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยแสดงออกนึกออกปะว่าว่าเขามีคุณ หรือว่าเขาเอ่อจริงใจจริงจังกับคุณ บางครั้งเขาดูเหมือนเล่นๆบางครั้งเขาดูเหมือนเขารักคุณ มันอยู่ที่อารมณ์เขาล้วนๆซึ่งคุณตามอารมณ์เขาไม่ทันนะคะต่อให้คุณจะพยายามที่จะวิ่งเข้าหาเขามากเท่าไหร่หรือการที่จะพยายามชัดเจนกับเขาด้วยการไปหาเขาไปหาบ่อยๆหรือเจอเขาบ่อยๆมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาห่างกัน เหมือนเหมือนมันความสัมพันธ์ที่มันมีมีมีกำแพงมากั้นนึกออกใช่ไหมแบบนั้นค่ะนะคะแต่ถามว่าคุณท้อไหมคุณไม่ท้อนะคะคุณไม่ท้อเพราะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่เติมเต็มให้คุณต่อให้เขาจะอ่า ทำปฏิกิริยายังไงคุณปฏิบัติกับคุณยังไงก็ตามคุณก็ยังจะสู้ต่อคิมมองเห็นแบบนั้นนะคะคนชาวธาตุน้ำนะคะทีนี้ตัวเขาเป็นหกไม้เท้าค่ะหกดาบสิบเหรียญเหมือนกับคุณนะคะ Knight of Cup ค่ะนะคะ The Lover Chariot แล้วก็เป็น The Moon คิมมองว่าคนคนนี้ซับซ้อนพอสมควร นะคะทั้งในเรื่องของอารมณ์ของเขาบุคลิกภาพการปฏิบัติตัวตนของเขาเหมือนเขามีสองสามคนในในร่างเดียวนึกออกป่ะวันนี้เขาจะดีพรุ่งนี้เขาแปลกๆไปนะคะวันมะรืนเป็นอีนางมาลายขึ้นมาเลยทีเดียวหรือเป็นคนอยู่ดีก็เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมาเลยแบบนั้นนะคะคิมมองว่าตัวเขาค่อนข้างจะหมกมุ่นเรื่องการทำงานนะคะคิมมองอย่างนั้นนะคะแต่เขารู้สึกได้ว่าตัวคุณเป็นคนที่เหมือนจะเป็นเป็นคนที่เขาคลิกมากที่สุดแต่เขาไม่ถนัดที่จะแสดงออกค่ะนะคะบางครั้งเขาเขาอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งแสดงอีกอย่างหนึ่งบางครั้งเขาอาจจะพูดดีมากแต่แสดงเหี้ยมากนึกออกใช่ปะมันเป็นอารมณ์เหมือนคนสองขั้วที่มันมันเดาอารมณ์ไม่ถูกแบบนั้นค่ะนะคะเพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำจากคุณกำลังเจอคนที่เป็นไบโพล่าของจริงนะคะนะคู่ของคุณเนี่ยเหมือนเป็นไบโพล่าแล้วมันก็ทำให้คุณเป็นไบโพล่าแบบด้วยนะคิมนึกออกใช่ไหมนึกนึกเขาพูดคิมออกไหมนะคะเพราะคิมมองว่าตัวตอนเนี้ยมันเป็น The Moon ในในในไพ่ใบสุดท้ายของเขาการเป็น The Moon ของเขาเนี่ยคือการที่เขาคิดค่อนข้างหลายตลบคิมคิดค่อนข้างซับซ้อนบางครั้งเมื่อความคิดของเขามันเยอะๆเยอะๆมากขึ้นนะคะมันทำให้สิ่งรอบตัวเขามันดูไม่สำคัญเท่ากับปัญหาของเขาเองนึกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมนะเพราะบางครั้งเนี่ยคิมมองว่าเมื่อเขาเจอปัญหาเมื่อไหร่ เขาจะปฏิบัติกับคนชาวธาตุน้ำอีกแบบนึงเลย แบบที่แบบโอ้โหทำไมมึงทำอย่างนี้วะอย่างเงี้ยนึกออกใช่ปะอะไรแบบนั้นค่ะมันเลยทำให้เกิดคำว่าทำไมชาวธาตุน้ำถึงมีสี่สี่ถ้วยในบรรดาไพ่ที่ดีทั้งหมดนั่นคือการที่เบื่อหน่ายกับกับสิ่งที่เขาเป็นหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่นั่นเองค่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะเอาล่ะนี่คือขำๆก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะต่อไปค่ะ มาเจาะใจคุณกันดีกว่าว่าคุณรู้สึกยังไงเขาเอาลึกๆแล้วมันมีปัญหาอะไรอีกไหมหรือมันมีแค่นี้จริงๆอะนะเอาล่ะมาเจาะใจชาวธาตุน้ำค่ะ เอาล่ะคนชาวธาตุน้ำคิมขอดูใจคุณหน่อยสิคุณรู้สึกยังไงกับเขาใบแรกของคุณค่ะในใจคุณได้ อ่าสามไม้เท้าค่ะอืมสองดาบค่ะ Empress ค่ะ The Wheel of Fortune แล้วก็เป็นสิบดาบขยายหน่อยสิได้ The World เอาล่ะคิมรู้สึกว่าในใจของคุณมันมีความมีมีความกังวล เพราะว่าการการทีตอีกฝั่งหนึ่งกับคุณไม่ชัดเจนจริงๆนะคะคือจะอะไรก็ได้สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามึงจะทำอะไรกูก็ได้เว้ยแต่มึงรบกวนปฏิบัติกูให้กูเหมือนแฟนมึงหน่อยสิแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวธาตุน้ำนะคะเพราะคิดว่าคุณมีเขาคนเดียวนะคะคุณมีเขาในใจอยู่แค่คนเดียวแต่การกระทำของเขามันไม่ชัดเจนมากพอมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไม่เกี่ยวคุณเป็นแฟนนะเขารู้สึกว่าคุณอะไรเป็นแฟนเขาแต่เขาปฏิบัติกับคุณอีกแบบหนึ่งนึกออกใช่ปะนะคนชาวธาตุน้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่าคุณเจอมาจนคุณคุณพยายามจะมองข้ามแล้วคุณพยายามจะยอมให้รับให้ได้ว่าอ๋อนี่คงจะเป็นสิ่งที่เขาเป็นแหละอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาหรือเป็นอะไรของเขาแบบนั้นคุณพยายามจะเข้าใจมันนะคะเพราะคุณรักเขาแต่คิดว่ายิ่งคุณพยายามเข้าใจเท่าไหร่คุณยิ่งไม่เข้าใจเว้ยนึกออกใช่ปะมันไม่ไม่หลุดออกไปจากหัวคนชาวธาตุน้ำนะคะนะ The World เกิดขึ้นตรงนี้กับอ่ากับกับสิบดาบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมเรารู้สึกว่ายิ่งเราคบกันนานเท่าไหร่ มันยิ่งรู้สึกเหมือนโดนแทงแปลกๆแบบนั้นคือมันยิ่งรู้สึกเจ็บอยู่ตลอดเวลาและรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์เราทำไมมันไม่ใกล้กันทั้งที่เราคบกันมาผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันมันก็เป็นเวลาที่นานขึ้นในทุกๆวันนึกออกใช่ไหมความสัมพันธ์แต่ทำไมยิ่งผ่านไปทุกๆวันคิมรู้สึกเหมือนว่าคุณอะรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า ยิ่งคุณเดินเข้าไปหาเขาก้าวหนึ่งเขาก็เดินถอยออกมาก้าวหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะความสัมพันธ์มันเลยดูห่างๆแปลกๆที่คุณก็รักเขามากนะคะเป็นแบบนั้นค่ะนี่คือใจของคนชาวธาตุน้ำซึ่งคิดมาว่าคุณน่าสงสารพอสมควรนะคะนะน่าเห็นใจพอสมควรทีเดียวเชียวนะคะ เอาล่ะทีนี้มาดูเอ่อคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำ มาดูว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณเอาจริงๆแล้วนะนะนะเพราะบางทีคิมมองว่าเขาไม่พูดเขาถนัดคิดมากกว่าที่จะพูดนะคะคุณเลยไม่รู้อะไรของเรื่องของเขาเท่าไหร่หรอกนะคะไม่ค่อยรู้ความรู้สึกกับเขาเท่าไหร่หรอกนะคะเป็นคนแข็งแข็งกระด้างอะไรแบบนั้นนะทีนี้มาเจาะใจเขากันเลยนะคะคนชาวธาตุน้ำ หนึ่งไม้เท้าค่ะห้าถ้วยค่ะนะคะสามไม้เท้าเหมือนคนชาวธาตุน้ำเมื่อกี้เลยค่ะนะคะแล้วก็เป็นหกไม้เท้าแล้วก็เป็นเก้าไม้เท้าที่มองเขานะ คนคนนี้นะคะในใจเขานะคะถ้าคิดกับคุณนะ คิมรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องปฏิบัติอะไรคุณมากมายเพราะเขารู้ว่าคุณจะเข้าใจเขาในสักวันหนึ่งมันเหมือนกับว่า รู้ไหมว่าเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตกับคุณนะ เอ่อคุณรู้บ้างไหมว่าฉันก็อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเขาคิดอย่างนี้นะคะเขาก็คิดอย่างนี้ว่าเขาก็อยากปรับปรุงตัวเองเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อเขาเจอหลายเรื่องมากๆมันทำให้เขาเหมือนลวนนะเหมือนคนลวนในใจเขาเนี่ยมันจัดกัดมันจัดอ่ามันจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้มันจัดการเรื่องราวในหัวสมองในใจไม่ได้นึกว่าทั้งสมองทั้งใจเขามีเรื่องงานค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวและเขามองว่างานสำคัญกว่า เขาเป็นคนที่มองเขาว่างานสำคัญกว่าเพราะเขาคิดว่าวันเขาคิดว่าคุณจะเข้าใจเขาแต่เขาไม่ได้รู้ไงว่าว่าอีชาวธาตุน้ำมึงไม่ได้เข้าใจอะไรเลยแบบนั้นนะคะคิมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าหากว่า สิ่งที่เขาเป็นมาเนี่ยแล้วชาวธาตุน้ำไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดหวังนะคะแต่ถามว่ามันมากพอให้เขากล่าวคำขอโทษไหมไม่ นะเพราะคิดว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรนะเขาแค่ มีเรื่องเยอะแยะมากมายจนทำให้เขาละเลยคุณ แต่เมื่อแต่คิดว่าเขาต้องการความเข้าใจจากคุณเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนึกออกใช่ไหมเขาต้องการให้ชาวธาตุน้ำยอมรับว่าเขาจะไม่เปลี่ยนตัวเองหรือเขาจะไม่อาจจะไม่ได้ดีไปมากกว่านี้แต่ถ้าเราอยากจะคบกันคุณสมควรจะรับให้ได้ในสิ่งที่ฉันเป็นอะไรแบบนั้นค่ะนะคะนี่คือใจของเขาค่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะโอ้ยตายตายตาย เอาล่ะมา มาดูดีกว่าว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณนะคะภายภาคหน้าเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปอัดเนี่ยมันมันดึกแล้วมันก็มันก็เลทมากแล้วด้วยเลทมานะเพราะฉะนั้นปักนี้จะเหลือได้แค่ สามสี่ วันเอ่อ สี่ห้า วันเท่านั้นเองต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะแต่คิมก็ ดีสักกว่าไม่มานะแกเอาตามนั้นนะคะเอาล่ะมา ชาวธาตุน้ำมาดูว่าแนวโน้มคุณจะเป็นเช่นไรค่ะหนึ่งถึงเก้ามีนาคมนี้มันจะเกิดอะไรกับคุณ เก้าเหรียญค่ะเก้าดาบค่ะสองไม้เท้า Page of Pentacle Page of Cup ขยายตรงนี้ได้ Queen of Pentacle เอาล่ะคิมมองว่าตัวคุณนะคะหนึ่งถึงเก้าเนี้ย คุณจะรู้สึกเหมือนคุณ อยู่คนเดียวตลอดคุณอาจจะรู้สึกเหมือนโดนละเลยตลอดแบบนั้นนะคะความรู้สึกเก่าๆทั้งหมดเลยค่ะมันยังอยู่กับคุณนะคะเพราะการปฏิบัติตัวตนของเขาเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณนะคะหนึ่งถึงเก้านี้ค่ะเหมือนเดิมนะคะคงเส้นคงวามากนะคะเขาเป็นคนที่คงคงเส้นคงวาพอสมควรเพราะฉะนั้นคิมมองว่าคุณจะยังมีการพูดคุยกับเขาแหละนะคะมีการไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องปกติแต่ทุกอย่างคุณจะรู้สึกได้แค่ว่าเมื่อคุณวางหูไปเมื่อคุณหยุดการพูดคุยการสนทนาไปทำไมมันมันเหมือนมันมันหยุดแล้วมันเหมือนมันจัดจบไปเลยคุณรู้สึกเหมือนคุณโดนโดนปล่อยให้อยู่คนเดียวแบบนั้นค่ะจะถามว่าคุณจะทำยังไงคุณคิมมองว่าตัวคุณจะตัดสินใจว่า อ่า เขาก็คือคนคนที่คุณรักนะมันมีโอกาสมากสูงสูงมากๆที่ภายภาคหน้าหมายถึงไกลกว่าวันที่เก้านี้นะคะคุณจะยอมรับเขาในสิ่งที่เขาเป็นและเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินต่อไปซึ่งคิมบอกว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรในเมื่อแก้ที่เขาไม่ได้แก้ที่ตัวคุณนะคะนะต่อต่อให้คิมเห็นอะไรก็ตามคิมมองว่ามันโชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณยังคงอยู่ตรงนี้ หนึ่งถึงเก้า นี้มันยังคุณยังคงอยู่ค่ะนะคะถึงจะอยู่แบบว่ารู้สึกว่าโดนละเลยก็ตามนะคะแต่คุณก็ยังจะอยู่ต่อไปนะคะโอกาสไปภาคหน้ามันก็สวยเช่นกันนะจ๊ะเอาล่ะค่ะมาดูพี่เอ็นเจี๊ยบดีกว่า มาดูพี่เอ็นเจี๊ยบว่าพี่เอ็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรกับชาวธาตุน้ำนะจ๊ะ สี่ถ้วยค่ะอือฮึ Page of Pentacle ค่ะนะคะเก้าถ้วยสองเหรียญแล้วก็เป็นเดทขยายตรงนี้ค่ะได้ Page of Swords เขาบอกว่าต่อให้คุณจะรู้สึกเบื่อแค่ไหนก็ตามนะคะต่อให้คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจอะไรคุณมากก็ตามแต่มันมีความรักในนั้นมันมีความสัมพันธ์จริงๆอยู่ในนั้นคุณจะต้องเชื่อมั่นกับมันนะคะหากคุณคุณอย่าทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนิสัยส่วนตัวคือการทำประชดประชันนะคะในเมื่อคุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจแล้วคุณไปทำประชดประชันในการคุยกับคนอื่นคิมจะบอกให้ว่ามันจะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะคะนะเพราะ สิ่งที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยคิมมองว่าตัวเขาค่อนข้างจะเชื่อความรู้สึกตัวเองคนอ่าเชื่อมั่นในความรู้สึกตัวเองเชื่อเทสตัวเองเชื่อเซนส์ตัวเองแบบนั้นนะเพราะเขาเป็นคนที่ถี่สูงหากคุณทำเขาเรียกว่าทำเหมือนที่เขาทำกับคุณปฏิบัติปฏิบัติกับเขาเหมือนที่เขาปฏิบัติกับคุณคือการไม่สนใจกันแบบนั้นมันทำให้ความสัมพันธ์คุณไม่ราบรื่นและโอกาสจบมีสูงมากๆณขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามหากคุณผ่านพ้นมันไปได้ในช่วงหนึ่งนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆค่ะนะคะนั่นคือคนชาวธาตุน้ำนะคะคนที่มีคู่มีประเด็นน่ะนะทีนี้จ้ะ มาดูซิว่า คนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะวันที่หนึ่งถึงเก้านี้ค่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่คนโสดชาวธาตุน้ำนะคะคิมจะดูอย่างรวบรัดเลยค่ะนะคะว่าคุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหมคนโสดนะ หรือคุณจะอยู่กับเองต่อไปหรือว่ายังไงนะคะเอาเรามาดูสิ ใบแรกได้ The Wheel of Fortune ค่ะนะได้ The Temperance ค่ะได้ The Sun ได้ห้าดาบได้หนึ่งเหรียญขยายตรงนี้คุณได้ High Priestess เอาละค่ะคนชาวธาตุน้ำคะช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้านี้ค่ะตัวคุณเนี่ยคิดมองว่าตัวคุณไม่เป็นช่วงเวลาที่คุณมีอ่าไม่ค่อยใส่ใจอะไรเท่าไหร่นะคะตัวคุณค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาในโลกส่วนตัวของคุณนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้เวลากับโลกส่วนตัวของตัวเองค่ะนะคะคุณยังไม่มีแฟนหรอกคิมมองแบบนั้นเพราะคุณไม่ได้หวังที่จะหา ไม่ได้ไม่ได้ไปควานหานึกออกใช่ปะคุณแค่ปล่อยอ่าถ้าเกิดมันจะมีเนี่ยมันคงจะเหวี่ยงเข้ามาหาคุณสักอ่าวันใดวันหนึ่งซึ่งคิมบอกว่าตัวคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะหาเรื่องรักนะคิมเห็นเรื่องเงินที่มันขึ้นมากับคุณแสดงว่าคุณโฟกัสที่เรื่องเงินนะขณะนี้ค่ะคนโสดนะคะเรื่องความรักเนี่ยมีเมื่อไหร่เมื่อนั้นกูไม่รีบอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นคิมมองว่าคนโสดจ๋า หนึ่งถึงเก้า นี้ต่อให้คุณไม่มีแฟนคุณก็ยังอยู่ดีค่ะนะคะคุณก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่นะคะก็เป็นช่วงที่คุณเก็บตัวด้วยช่วงที่คุณไม่อยากคุยกับใครด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันไม่เดือดร้อนอ่ะนะคนโสดอ่ะนะแบบนั้นนะจ๊ะเอาล่ะค่ะทีนี้ค่ะมาถึง part สุดท้ายตรงนี้ค่ะคิมจะบอกว่าคิมจะทำอะไรคิมจะดูรวมดวงทั่วไปค่ะนะคะเขาเรียกว่าดูความ การที่ไพ่เนี่ยสามารถที่จะบอกเราได้ไหมว่าอ่าเราเขาจะเตือนอะไรเราบ้างอะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นคิมจะดูกว้างๆค่ะทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะคิมจะดูให้เลย ว่าไพ่เขาเตือนอะไรคุณมันขึ้นเรื่องอะไรบ้างที่คุณจะต้องควรระวัง เอา Eight of Swords ค่ะ King of Cup Page of Cup Knight of Cup เจ็ดดาบเอาละค่ะคนชาวธาตุน้ำจะบอกให้ฟังเขาเตือนเรื่องอะไรเขาเตือนเรื่องความรักล้วนๆอย่างที่บอกว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากตรงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะคะหากคุณมีคนที่ชอบคนที่รักจงจงมุ่งมั่นกับเขาเพราะว่ามีมันจะมีช่วงหนึ่งจริงๆที่ตัวคุณจะมีคนเข้ามาแล้วตัวคุณจะเผลอไผลไปกับความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วมันนำมาซึ่งการที่ ใช้คำว่าคุณอาจจะเป็นการนอกใจหรือการการไม่ซื่อสัตย์กับอีกคนหนึ่งซึ่งทำให้ความสัมพันธ์คุณพังลงได้เพราะฉะนั้นคนชาวธาตุน้ำจ๋าปักนี้ล้วนๆในเรื่องของความรักแม้กระทั่งเตือนเรื่องทั่วไปก็ยังเป็นเตือนเรื่องของความรักเรื่องของคนที่จะเข้ามาทำให้ ชีวิตคุณวุ่นวายแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีเลยมันอาจจะเป็นความรู้สึกดีชั่วข้ามคืนค่ะแต่ระยะยาวไม่ work แน่นอนนะคะนั่นคือทั้งหมดที่คิมจะบอกคนชาวธาตุน้ำค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะเจอกันใหม่ในปักหน้าค่ะนะคะปักนี้ก็อย่างที่บอกว่ามาช้านะคะแต่ก็ก็ดีกว่าฉันไม่มาแกฉันก็ยังมาอยู่นะคะนั่นคือทั้งหมดนะคะวันนี้คิมไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในชาวธาตุไฟนะคะปักหน้านะจ๊ะปักนี้นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนค่ะไว้ไว้เจอกันบ๊ายบาย